กุ้งก็มีเนาะ
เออมีไง
โอ้ลุงเอาเก็บขึ้นมาบนนี่เหรอ
เนี่ยพโยนเมื่อกี้
อ๋อ
ขึ้นไปเมื่อกี้
ปลาเพียบเลยเพื่อน
เนี่ยปลาน้อยไปแอะไปอ่อมก็ได้แล้ว
ปลาน้อยปลา <laughs>
ดู
เก็บปลา
เนี่ย
ดูดิตรงนี้มันโหย
เยอะ
เยอะเลยนะกุ้งโหมีกุ้งด้วย
ลูกกุ้งก็มีเก็บไม่ได้เลย
นะครับผม โหกุ้งเยอะเลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้ กุ้งเยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ย
ครับ ปลาโ
พวกนั้นเขาไม่รู้เขาลงมาเอาแล้วนี่
อุ้ยปลาน่ะ เยอะเลยนะลุงเนาะ ปลาดิ้นเดียวๆเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บไปเถอะไม่ใครว่าหรอก
ผมไม่เจ็บแล้วคุณดู กุ้งเพียบเลยโอ้ยเนี่ยลุงตรงเนี้ย ผงเนี่ย
กุ้ง อ่ะถุงไม่ได้มา
เอาส่งผมไปก็ได้ลุงอ่ะ
เอาเถอะนี่
เฮ้ยผมไม่เอาผมมานี่เลยผม
เก็บให้นั่นแหละ ดู
<laughs> เนี่ย เยอะมากเลยแล้วปิดเปิดกี่โมงนะลุง
อะไรนะพอไปแล้วเดี๋ยวเขาก็
เปิดอีกใช่ไหม
เปิด
อ๋อ มาถ่ายเนี่ยดู โอ้โหดูดิเพื่อน แต่ตัวใหญ่ไม่เห็นเนาะปลาเนาะ
มันนี้
บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ปิดทุกวันนะลุงหรือไง
นานๆ
นานๆปิดใช่ไหม
เปิดที
อ๋อ ประมาณนี้ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ก็จะปิดไฟเนาะปิดไฟก็จะ มาหาปลาหาอยู่หากินพี่น้อง
ไม่มีใครเอา
ครับ
เราจะเล่นปลาใหญ่นะ
<laughs>
เอาเก็บไหม
ครับ ประมาณนี้ครับ
บด ลูกกุ้งก็มีอ่ะ
<laughs> รีบไปแต่นี้มันก็ถ้าไม่เปิดก็มันก็ดิ้นดิ้นอยู่เนี่ย
นี่ดู
ปลาพี่น้องปลา ไฟเก่า
เราไม่มีแม่บ้านทำกับข้าว
อ๋อครับผม
งั้นก็เก็บไปหมดอ่ะ
ปลาปะเนี่ยลุงปลาตัวใหญ่ปะเนี่ย
ไหนไหน
นั่นนั่น นั่นนั่นตรงนู้นน่ะ ใช่ไหม ปลาพี่น้องปลา ปลาหลายๆไหม
นู่นหลักนี่
โอ้นี่ปลา ปลา โอ้ปลาพี่น้องพี่น้องปลาไหม อ๋อเป็นคือ เอ้า ดินเดียวไปไหนละปลา อ๋อเป็นหลืบ โอ้ย มาเนี่ยเนาะ โอ้ย ปลาพี่น้อง ปลา ปลาไหม พูด ปลานี่หลืบหินนี่น้องนะ พูด ก็จะปิดฝายนะพี่น้องเนาะ ได้ไหมเนาะ จะได้นะพี่น้อง ปลาประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง พาเพื่อนมาเบิ่งเขาเจ้าหายิงปลาหาอยู่หากินเนาะ ตามที่บ้านๆ เฮานี่พี่น้อง เขาเจ้าก็หว่านแหแน่ เขาเจ้าปิดฝายพี่น้อง ตกเบ็ด ทางนู้นก็ตกเบ็ดพี่น้อง บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย อากาศดี ทางพุ้นก็หว่านแห บรรยากาศพี่น้อง คือเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ ก็จะปิดฝายพี่น้อง ปิดฝาย โอ้ ลุงบ่ได้ขนาดนี้ เพิ่นเอาสวิงตักพี่น้อง เพิ่นเอาสวิงตักเอานะ หลายๆ เนี่ย แม่น้ำวังพี่น้อง แม่น้ำวัง โอ้ย ปลาบ่อนขนาดพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ แหเด้อพี่น้องเนาะ แหหว่านงมพี่น้อง โอ้ สิได้เด้พี่น้อง ปลาเนี่ย หว่านแหหว่านงมปลาพี่น้อง โอ้ ได้เยอะเลยลุง สามตัวนะครับ ตัวใหญ่เนาะ ปลาขาว ปลาขาวแล้วผม
เออ ปลาขาว
อ๋อ โอ้
ลงมาแถวนี้เยอะ
ได้ปลา ก็สวิงตักเอา
เออ
<laughs> สุดยอด นี่น้องปลา โอ้ย ไปหมกเด้อพี่น้องเนาะ ไปหมก <laughs> นะ ปลาไหม ไปหมกพี่น้อง ตามหลืบนี่พี่น้อง โอ้ย นะ กุ้งก็หลายๆ พี่น้อง ปลา นะ กุ้งพี่น้อง กุ้งไหม ปลาอีโถ กุ้งหลายๆ พี่น้องพุ่นน่ะ กุ้งไปก้อยพี่น้อง ไปก้อย พุ่นน่ะน้อง กุ้งไหม มีตัวใหญ่ตัวพึ่งๆ อยู่พี่น้อง พุ่นน่ะ น้ำมันแห้งพี่น้อง โอ้โห น้อง กุ้งพี่น้อง ปลาเขาเจ้าปิดฝายมันนี่พี่น้อง บ่เบาดอก พุ่นน่ะ ในหลืบนี่พี่น้อง พุ่นน่ะ ปลาน่ะ เห็นบ่ พุ่นน่ะ ปลาในป่าหลืบนี่พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย ซ้อนพี่น้อง ซ้อน แต่ผมเอาบ่ได้เอาดอก มาถ่ายให้เพื่อนเบิ่งๆ ซื่อพี่น้องเอ้ย ผมก็ได้ <laughs> ลุงกับเจ้าบ่เอา โอ้ โอ้ ปล่อย ปล่อยเอาปะ บ่ดอก โอเคพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ผมก็ได้ล้างมือกัน <laughs> น้ำใสๆ พุ้นน่ะ ปลาพี่น้อง พุ้นน่ะ ปลาพี่น้อง แต่เขาเจ้าบ่ค่อยกินดอกปลาน้อยพี่น้อง กินแต่ปลาใหญ่ เอาแหถืดเลยพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ ปลามอง 3 มอง 4 พี่น้อง โอเค ลงลื่นพี่น้อง โอ้ ลื่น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  มาลงนี่ ปลา เก็บบรรยากาศพี่น้องนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เขาเจ้าหาอยู่หากินมันก็ได้ วิถีพื้นบ้านนะพี่น้องเนาะ หาปลาก็ได้ปลาพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินมันก็ได้ บ่ต้องไปซื้อนะ เนาะ บ่ต้องไปซื้อเพิ่นนะ มันก็ได้อยู่ได้เพิ่นก็ได้เนาะ พี่น้อง ก็จะปิดนะครับเนาะ ปิดฝายพี่น้อง ปิดฝาย น้ำแล้ง ปลาพี่น้อง โอเคพี่น้อง ผู้ที่สวัสดีผู้สุคนเนาะ สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง ประมาณนี้ครับ พาเพื่อนมาเบิ่ง เขาเจ้าเบิ่งหาอยู่หากินพี่น้อง ตามชีวิตพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปผมไปก่อนบัดนี้กัน พุ้นน่ะ ปลาไหม โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปลาพี่น้อง ปลา เนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ปลาสิแยงพี่น้อง ปลาสิแยง ปลา โอ้โห ปลาสิแยง โอ้ ตัวหลายๆ พี่น้อง หลากหลายพี่น้อง หลากหลาย เขาจะตกเบ็ดก็มีเนาะ ลุงมันก็ตกเบ็ดก็มีพี่น้อง ปลา โอ้ ลื่นลื่นลื่น บางคนเขาเจ้าหาปลา เพิ่นเอาไอ้ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวน้อย ตัวน้อยเพิ่นบ่กิน แต่อยู่บ้านเฮานี่ โอ้ย เก็บเอาทุกปลาเลยเนาะ เอาไปเฮ็ดหมกวะเนาะ ไปหมกพี่น้อง ไปเอาปลาเลย โอเคพี่น้อง สวัสดีผู้สุคนเนาะ สวัสดียามเช้าพี่น้อง ปิดไฟ ปลา